สถาบันกรุงเทพคริสตศาสนศาสตร์ หรือ BIT ก่อตั้งขึ้นจากความต้องการผู้รับใช้พระเจ้าของคริสตจักร ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1941 ปัจจุบันสถาบันได้เปิดทำการเรียนการสอนมาแล้วเป็นเวลา 82 ปี สถาบันมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาทุกคนให้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่เกิดผล โดยได้เปิดหลักสูตรที่ครอบคลุมสำหรับผู้สนใจรับใช้พระเจ้าเต็มเวลา และผู้นำหรือฆราวาสในคริสตจักรและองค์กรคริสเตียน โดยทางสถาบันได้เปิดสอนหลักสูตรดังต่อไปนี้ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาคริสตศาสนศาสตร์ คณะคริสตศาสนศาสตร์ภายใต้มหาวิทยาลัยคริสเตียน มีระยะเวลาในการศึกษา 4 ปี ซึ่งรับรองหลักสูตรโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว และสมาคมศาสนศาสตร์ศึกษาแห่งเอเชียอาคเนย์หรืออาทิเซีย โดยนักศึกษาจะได้รับการฝึกฝนให้มีชีวิตแห่งการอธิษฐาน และขวนขวายศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างจริงจัง โดยมีเป้าหมายเพื่อการเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ที่ดี เป็นคนงานที่ใช้พระวจนะอย่างถูกต้อง เป็นพันธกรที่เกิดผล เป็นผู้เลี้ยงและเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณที่มีคุณภาพ ผ่านการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆ ที่เน้นส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม ความรู้ ทักษะทางปัญญา และการเสริมสร้างคนรุ่นใหม่ หลักสูตรศาสนศาสตร์โทหรือ MDiv มีระยะเวลาในการศึกษา 3 ปี ซึ่งรับรองหลักสูตรโดยสมาคมศาสนศาสตร์ศึกษาแห่งเอเชียอาคเนย์หรืออาทิเซีย หลักสูตร MDiv ของสถาบันมี 2 หลักสูตรคือ MDiv สาย A สำหรับผู้เชื่อที่จบปริญญาตรีในสาขาต่างๆ หลักสูตรนี้จะช่วยผู้เรียนสามารถเตรียมตัวเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาอย่างมีคุณภาพ MDiv สาย B สำหรับผู้รับใช้ที่จบปริญญาตรีในด้านศาสนศาสตร์แล้ว เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้รับใช้ทางด้านความรู้ และทักษะการรับใช้ โดยหลักสูตรนี้จะเปิดสอนทั้งการเรียนที่สถาบัน และการเรียนผ่านระบบ e-learning เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้รับใช้ในต่างจังหวัด ผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมาเรียนที่กรุงเทพ หรือผู้ที่ติดภาระงาน ได้มีโอกาสเข้าเรียนในระบบ โดยทั้งหลักสูตรปริญญาตรีและหลักสูตร MDiv จะเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป หลักสูตรการพัฒนาพันธกิจคริสตจักรหรือ SOM สำหรับผู้นำและสมาชิกฆราวาสในคริสตจักร ซึ่งเป็นการเรียนการสอนทางระบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom และเรียนย้อนหลังได้ สอนโดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่ทางสถาบันเลือกสรรมาอย่างดี เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นนำความรู้จากสถาบันกระจายออกไปยังคริสตจักรต่างๆ โดยวิชาที่จะเปิดสอนเร็วๆนี้คือ มองพระเยซูผ่านพระกิตติคุณยอห์น เริ่มเรียนวันที่ 10 ตุลาคมปีนี้ และรู้จักพระเจ้าผ่านชีวิตซาอูลและดาวิดจากพระธรรม 1 และ 2 ซามูเอล โดยจะเริ่มเรียนเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ในนามของสถาบันกรุงเทพคริสตศาสนศาสตร์ข้าพเจ้าขอส่งความรักและความปรารถนาดีมายังพี่น้องทั้งหลาย BIT เป็นสถาบันที่พระเจ้าทรงตั้งขึ้นเมื่อ 82 ปีที่แล้ว เป็นสถาบันที่เก่าแก่อันดับ2ของประเทศไทย พระเจ้าทรงใช้ BIT ในการสร้างผู้รับใช้ของพระเจ้ามากมาย วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะเชิญชวนทั้งหลายมีส่วนในการร่วมสร้างพันธกิจของพระเจ้าด้วยการส่งนักศึกษาที่มาจากคริสตจักรของท่านเพื่อรับการตัดเตรียมตัวเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าในอนาคต และอยากจะเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายมีส่วนในการร่วมถวายทรัพย์เพื่อพันธกิจของพระเจ้าที่ BIT ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือทั่วไปหรือทุนการศึกษาที่เพื่อนำเงินก้อนนี้เป็นส่วนในการสร้างเสริมผู้รับใช้ของพระเจ้าในอนาคต และขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาท่านทั้งหลายในการที่ทำงานของท่านในคริสตจักรต่อไป และลึกถึงเราทั้งหลายในคำอธิษฐาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านครับ